สวัสดีครับผมแพทริค 尹浩宇นะครับ Hello 大家好，我是 Patrick 尹浩宇 Hello
อ่า ความรู้สึกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ก่อน
วันนี้เป็นยังไงบ้างพูดถึงวันนี้หน่อย
วันนี้ดีใจมากๆเลยครับผมที่แบบว่าได้มาที่ Central World นะครับผมแล้วก็มีงาน press conference ครับผมแล้วก็มีเอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอ่อชาวเจ้าปลาดาวชาว เจ้าปลาดาวโทษภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงครับชาวเจ้าปลาดาวทุกคนนะครับผมมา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 หากันนะครับใช่
คิดว่าเจ้าปลาดาวจะมารอเราเยอะขนาดนี้ไหมคะ
ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้เลยครับผมดีใจมากๆเลยครับที่ทุกคนได้มาครับ
จะมาครั้งนี้อยู่นานไหมคะ
เอ่อครั้งนี้มาเฉพาะสำหรับงานแฟนมีตครั้งนี้ครับใช่แล้วก็วันที่ สิบสอง เสร็จงานแล้วเราอาจจะต้องแบบว่าเอ่อขออนุญาตแบบว่าบินกลับแล้วเพราะ ยี่สิบสามอาจจะมีงานต่อครับอะไรอย่างเงี้ย
แฟนมีตครั้งนี้แพทริกมีส่วนร่วมยังไงกับ คอนเสิร์ตนี้บ้าง
เอ่อการมีส่วนร่วมก็คือครั้งนี้เนี่ยเรามีทั้งการออกแบบ story แล้วก็คอนเซปต์ของงานแฟนมีตครั้งนี้นะครับใช่แล้วก็เอ่อผมเนี่ยกับทีมคอนเสิร์ตกับทีม management กับทีมแดนเซอร์แล้วก็ทีมร้องเอ่อทีมเพลงเนี่ยเราแบบว่าประชุมกันเรื่อยๆเลยครับใช่แล้วก็ออกแบบให้งานออกมาให้ดีที่สุดครับผม
กว่าจะมาถึง final นี้นานปะคะ ใช้เวลานานไหมครับ
อะไรครับ เอ่อ จริงๆก็ถือว่านานพอสมควรนะครับเพราะว่าเหมือนเราคิดกันไว้นานแล้วแต่ว่ามาซ้อมจริงๆเนี่ยเวลาน้อยมากเลยครับใช่เพราะว่าเพิ่งมาถึงไทยวันที่ สิบสอง เองครับแล้วก็เดี๋ยวจะต้องซ้อมไปเรื่อยๆเลยครับใช่
part ไหนที่ว่ายากที่สุดครับสำหรับการเตรียมตัว
อืมน่าจะเป็นเวลาครับผมเพราะเวลาก็คือแบบน้อยมากๆเลยครับแต่ว่าโชว์เราอาจจะเยอะแล้วก็โชว์เรามีรายละเอียดเอ่อรวมถึง
อืม
story ของแต่ละโชว์เนี่ยอาจจะเยอะนิดนึงครับใช่
จะจะได้เห็นอะไรที่แฟนยังไม่เคยเห็นในงานครั้งนี้ไหมคะ
เซอร์ไพรส์อะไรนิดๆ
เอ่อ อาจจะมีบางเพลงที่ทุกคนเคยอยากจะเห็น แล้วแพทไม่เคยได้โชว์และครั้งนี้ก็คือได้โชว์แล้ว
อ่า อย่างเช่นเพลงหมอลำ
อุ้ยไม่ใช่
อ่าไม่ไม่ใช่ใช่ไหม
บ้านะ
มันมีเพลง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปบอกทางทีมแป๊บนึงครับขอขอเพิ่มหมอลำนะครับใช่
<laughs> ก็คือทุกคนจะได้เห็นในสิ่งที่แปลกใหม่
ใช่ครับอืม
อืม
อย่างครั้งที่แล้วเราแบบทัวร์มากับ
เครียดไหมคะ
อะไรนะครับ
ครั้งที่แล้วเรามากับเพื่อนๆเนอะครั้งนี้เราแบบลุยเดี่ยวเลยเหงาบ้างไหมคะ
เออเหงาเหงาครับผมใช่แต่วันนี้ก็ตอนที่มาถึงเมืองไทยผมก็เท็กซ์กับเอ่อพี่ๆในวง อินทูวัน กันเหมือนเดิมเลยครับผมใช่แล้วก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้แพทด้วยครับ
มีเครียดหรือว่ากังวลอะไรไหมคะ ระหว่างที่แบบก่อนจะงานเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็กังวลพอสมควรนะครับผมเพราะว่าคือแพทเอ่ออยากให้งานมันออกมาให้ดีที่สุดครับแล้วก็เราอย่างที่ว่าก็คือเรามีทั้งคอนเซปต์เรามี story ของแต่ละเพลงแต่ละ performance คือเราอยากให้งานมันออกมาแบบว่า มีรายละเอียดแล้วก็ให้คนชอบจริงๆให้คน enjoy ไปกับตัวคือ performance และศิลปะที่มันออกมาครับใช่
เป็นงานเดี่ยวงานแรกในเมืองไทยด้วยที่ไม่มีเพื่อนๆสมาชิกมันสำคัญยังไงกับแพทริกต้องอธิบายในใจ ครับ
จริงๆก็คือด้วยความที่มันเป็นแบบว่างาน solo fan meeting ครั้งแรกของแพทเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ special มากๆเลยครับแล้วก็ด้วยความที่แบบว่าได้กลับมาที่เอ่อบ้านเกิดตัวเองก็เอ่อรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจมากๆครับผมใช่แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆมีเอ่อครอบครัวมาดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะฉะนั้นแพทอยากให้มันออกมาให้ดีที่สุดครับ
แต่รู้ว่าจะมีแขกรับเชิญ
ใช่ครับ
พูดพูดถึงแขกรับเชิญหน่อยทำไมต้องเป็นคนนี้
เอ๊ะแขกแขกรับเชิญตอนนี้มันมันมัน on air ไปแล้วหรอว่ามันปล่อยแล้วใช่ไหมโทษที <laughs> แพทไม่ได้ดูในเน็ตว่ามันออกโอเคเออใช่ครับเออเป็นเป็นหลีโม่นะครับผมที่แบบว่าเออได้มาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็เพราะว่าหลีโม่กับผมเนี่ยคือเป็นเพื่อนกันที่ดีอยู่แล้วแล้วก็เออเราอยากทำ stage ที่มันมีความแบบ สนุกสนานแล้วให้มันดูแบบ อืมเขาเรียกว่าอะไรให้มันดูแบบบูมแบบว้าวแบบสนุกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนแบบว่าได้กระโดดไปกับเราด้วยกันครับใช่แล้วก็คิดว่าเออก็เลยถามว่าลีโม่อยากอยากมาร่วม stage ด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วพอดีว่าเขาก็โอเคก็เลยแบบว่าได้มาร่วมงานกัน
เราเลือกเองเลย เรา request เองเลยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่
ทีนี้เอางานต่างๆนอกจากคอนเอ่อ fan meet แล้วงานแสดงหรืออะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อช่วงนี้นะครับผมก็คืออย่างเดือนที่แล้วแล้วในที่ประมาณสองเดือนที่แล้วหรือเปล่าที่เอ่อเอ่อ Delicious Romance on Air ไปในโรงหนังแล้วนะครับผมใช่ก็ทุกคนยังสามารถที่จะไปดูย้อนหลังกันได้นะครับผมในเอ่ออย่างเช่นเอ่อ腾讯视频เอ่อก็คือ วี ที วี นะครับใช่แล้วก็เอ่อถ้าสมมติว่าเป็นสำหรับตอนนี้ก็คือจะมี Variety Show อืม Wonderland นะครับแล้วก็มี Heart Signal หกครับผมใช่แล้วก็เพลงก็เพิ่งปล่อยไปนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะไปฟังกันเยอะๆนะครับ
แฟนไทยจะได้ฟังเพลงภาษาไทย
งานละครใน
ผมเหรอครับ
เพลงไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แอบ spoil ว่าช่วงนี้ฟังครับผมไม่รู้ว่าเตรียมไว้สำหรับอะไรครับพูดแค่นี้แล้วกัน
เออ
งานแสดงล่ะคะงานแสดงในไทยจะได้แบบกลับมาเล่นอีกเมื่อไหร่
ในไทยเออมี plan ที่จะแบบเออมีค่ายต่างๆเราติดต่อมาบ้างไหม
อ๋ออันนี้อาจจะต้องรอติดตามในอนาคตครับผม
แต่อยากอยากกลับมาสักเออมีผลงานอะไรอย่างนี้ไหม
แต่ว่า
อ๋อถ้ามีโอกาสก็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 ผมพร้อมตลอดเลยครับ
แบบถ้ามีโอกาสอยากจะได้รับบทบาทเป็นยังไง ลองคิดไปไหมคะ ได้คิดไปไหม?
เออจริงๆเนี่ยแพทเนี่ยคิดว่าอยากจะลองทุกบทบาทเลยครับผมใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าบทบาทที่อืมเป็นนักเรียนอะไรอย่างนี้ไว้อย่างนี้ดีไหมผมไม่มั่นใจอ่ะ
อืม อา จะได้อินกับบทใช่ไหมคะ?
<laughs> ใช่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 อืม
อืม ๆ ๆ ขอถามย้อนกลับไปนิดหนึ่งค่ะ สำหรับความสำเร็จอยู่ตรงนี้ เราเคยแบบ เขาเรียกว่าเลือกทางไปเติบโตที่จีน การตัดสินใจครั้งเนี้ยค่ะ จนมาถึงจุดเนี้ย เราคิดว่ามันคุ้มค่าไหมคะ?
อืม คิดว่าคุ้มค่านะครับก็คือเอ่อมันมีหลายคนที่แบบว่าทุ่มเทกับเส้นทางนี้มาเยอะมากๆเลยครับแล้วก็เราเองเราก็ทุ่มเทเอ่อโทษครับแล้วก็เจ้าบ่าวทุกคนก็คือทุ่มเทเหมือนกันครับใช่เพราะฉะนั้นแพทคิดว่ามันเป็น อะไรที่เราทุกคนสร้างกันมาด้วยกันแล้วก็ เป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยครับใช่
การที่ก้าวมาถึงจุดนี้เรานับว่าเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าประสบผลสำเร็จได้เลยเปล่าคะ?
เออผมคิดว่ามันเป็นจุดประจุด อะไรนะครับขอโทษจุด
สำเร็จหรือยังคิดว่า
จุด จุดสำเอ๊ะไม่ใช่อะคำว่าอะไรนะเมื่อกี้จุด
ประสบความสำเร็จ
อ่ะประสบขอโทษ
โอเค
<laughs> ผมว่ามันเป็นจุดประสบผลสำเร็จเอ่อจุดหนึ่งครับใช่แต่ว่าผมคิดว่าเอ่อเราทุกคนสามารถที่จะไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็มีงานเอ่อมีมีตัวเอ่อ
อืม
masterpiece แล้วก็งานออกมาให้ทุกคนได้เห็นเยอะกว่านี้ครับ
คำว่าไกลกว่านี้ในภาพหัวของเราคืออะไรคะ?
เออจริงๆก็คืออยากจะมีงานเอ่อไม่ว่าจะเป็นงานการแสดงหรือว่ามีเพลงต่างๆนะให้ทุกคนเอ่อได้เห็นมากขึ้นแล้วก็อย่างเช่นครั้งนี้เนี่ยเราเริ่มด้วยการที่เราทำ solo fan meeting ใช่ไหมครับก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะได้มีแบบว่าจาก solo fan meeting เปลี่ยนเป็นเอ่อมินิคอนเสิร์ตเปลี่ยนเป็นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็มีเอ่อคนมาดูมากขึ้นครับผม
อยากรู้ว่าแพทริกกว่าจะมาถึงตรงเนี้ยแพทริกแบบเคยเสียน้ำตาหรือว่าท้ออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เอ
เออถึง่แล้วแบบเครียด
อ คำว่าท้อผมว่ามีอยู่แล้วครับมีแน่นอนครับผมผมคิดว่าทุกคนไม่ว่าจะทำงานอะไรก็คือต้องท้ออยู่แล้วเพราะอะไรเพราะเราเราเอาใจเข้าไปอยู่ในงานแล้วก็ตั้งใจทำงานนี้ถ้ามันมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันขัดใจทุกคนก็อาจจะท้อบ้างใช่แต่ว่าด้วยความที่มีทุกคนแบบว่าให้กำลังใจเพราะว่าแพทเนี่ยจะดูแบบไม่ว่าจะเป็นในเน็ตเอยหรือว่าแพทได้เจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าจะเอ่อ ฟังทุกคนแล้วก็ดูโพสต์ของทุกคนครับใช่ซึ่งอันนี้ก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งให้แพทจากการที่เราท้อแล้วก็แบบว่ามี energy ขึ้นมาทำงานต่อ
แปลว่ากำลังใจจากชาวเน็ต หรือว่าแฟน ๆ จากเจ้าปลาดาว ก็คือเป็นกำลังใจสำคัญของเราเลย
อืม ใช่ครับใช่
อา ๆ ได้ข่าวว่าเรื่องงานก็ปัง เรื่องเรียนก็ปังด้วย สอบติด
อ๋อ
สอบมหาลัยดังในจีนเลยใช่เปล่าคะ
เออ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
แบ่งเวลา
เก่งมากเลย
จัดการการเรียนกับงานยังไง
เออเราจัดการเวลายังไงคือส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้เวลาในการอืมเวลาเราพักพักกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับใช่คือเวลาพักตอนไหนก็คือเวลาเราเวลาอ่านหนังสือใช่เพราะว่าเพราะว่าเวลามันน้อยเหลือเกินแพทก็อยากให้วันหนึ่งมันมีเจ็ดสิบสองชั่วโมงแต่ว่า
อืม <laughs>
<laughs> ก็มีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่แล้วก็งานบางครั้งที่นู่นก็คือแบบแพทจะแบบทำงานแบบยาวมากๆเลยยาวจนแบบบางวันนี่คือแบบถึงเช้าเลยนะครับใช่เพราะฉะนั้นคือบางครั้งมีเฉพาะเวลาในการพักเท่านั้นที่จะสามารถที่จะอ่านหนังสือได้
ก็คือเอาเวลางานนั่นแหละไปแอบไปอ่านหนังสือเรียน
จะแอบไปอ่านหนังสือใช่แพทแอบอ่านหนังสือครับใช่ครับ
ในส่วนของการพักผ่อนล่ะคะมีโอกาสได้แบบไปเที่ยวไหนบ้างหรือยังหรือว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนในประเทศไทยบ้าง
อ๋อคิดแป๊บนะครับจริงๆแล้วครั้งนี้แพทก็ถือว่าเอ่อได้มาได้มาเมืองไทยก็ถือว่าเป็นการเที่ยว <laughs> ชนิดหนึ่ง <laughs> ใช่แต่ว่าคือที่ดีใจที่สุดก็คือแบบว่าได้มาอยู่กับครอบครัวแล้วก็อยู่กับพี่ๆที่แบบว่าเรารู้จักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยได้มาเจอเพื่อนเก่าครับใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบบความสุขอีกอย่างหนึงครับผม
กลับมาได้อ้อนคุณแม่ไหมคะ
ได้มาอ้อนคุณแม่ไหม
อ้อนเออ
เออ
เออ
คือคุณแม่อ้อนผมมากกว่า
เออ
เออแบบว่าคิดถึงรสชาติฝีมืออาหารคุณแม่หรืออะไร
อ๋อใช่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 วันนั้นก็ได้กลับร้อยเอ็ดเอ่อกลับไปวันหนึ่งครับไปเช้ากลับเย็นเลยครับไปเจอคุณตาคุณยายด้วยแล้วก็เอ่อได้ไปกินข้าวด้วยกันแล้วคุณแม่ก็ทำเอ่อเอ่อทำกับข้าวให้กินด้วยทำทำเอ่ออะไรนะก๋วยเตี๋ยวให้แพทกินด้วยเพราะเมื่อก่อนเนี่ยแม่จะทำตลอด
วันเดียวได้หายคิดถึงไหมคะ
เออ
หายคิดถึงไหม?
เออไม่น่าจะพอนะครับวันเดียว
ไม่น่าจะพอใช่ไหม?
<laughs> น่าจะต้องบอกว่าถ้าสมมติว่ามีเวลามากกว่านี้แพทก็อยากจะ แบบว่าอยู่ต่อแล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวกับเพื่อนเพื่อนแล้วก็กับเจ้าบาดาทุกคนเยอะๆเลยครับใช่แต่ว่า งานใช่
งานรัดตัวเลยใช่ไหม
<laughs> กลับไปทำงานครับผม
แสดงว่าต้องหาเวลามาที่ไทยบ่อย ๆ นะคะ
ใช่ได้ครับถ้ามีโอกาสแพทมาแน่นอนครับผม
ติดต่อกับคุณแม่คุณแม่มีความเป็นห่วงอะไรอะไรบ้างไหม
อืม
เวลาห่างกัน
คุณแม่เป็นห่วงอยู่แล้วครับใช่แต่ว่าคุณแม่กับผมเนี่ยจะ call กันถ้าเป็นไปได้ก็คือจะ call กันเกือบทุกวันเลยครับ
อืม
ใช่เอ่อนอกจากว่าแพทเนี่ยทำงานจนถึง เช้าเลยก็อาจจะไม่ได้ call เพราะแม่นอนแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะ call กันตลอดครับใช่
แต่ว่าถึงตัวจะไกล แต่ว่าใจอยู่ใกล้กันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อา โอเคค่ะ
โอเคเนาะ
ไหม
ฝาก
เลยนะ
ถึงปลาดาวที่ที่คอย
ฝากถึงใช่
support เราจนถึงตรงนี้หน่อยเนาะ
อยากขอบคุณหน่อย
ได้ครับ ได้อย่างแรกอย่างแรกก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับผมที่มาวันนี้ทุกคน <laughs> มาแต่เช้านะครับผมขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็เอ่อฝากเนื้อฝากตัวนะครับแล้วก็เอ่อสำหรับเจ้าเวลาทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆที่มาเอ่อที่ Central World งาน Press Conference วันนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อฝากงานวันที่ ยี่สิบสองเอ่อนี้ด้วยนะครับผมเป็น Patrick's First Fan Meeting in Bangkok นะครับก็มากันเยอะนะครับแล้วก็ขอ energy จากทุกคนเยอะๆแล้วก็เราสนุกไปด้วยกันนะครับผมมากนะครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตหน่อย